สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแจกสูตรเมนูไมโลเย็นนะครับผม สูตรนี้สำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะครับผม อันดับแรกเลยเราก็จะใส่ผงโอวัลตินนะครับผม 4 ช้อนชานะครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับผม จากนั้นตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม สูตรนี้หวานมันนะครับผม ตามด้วยน้ำร้อน 100 ml ครับผม แล้วเราก็ชงให้เข้ากันครับ ทำง่ายๆเลยนะครับผม จากนั้นตามด้วยนมข้นหวาน 40 ml นะครับผม ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นตามด้วยนมสดนะครับผม 40 ml เช่นกันครับ แล้วเราก็ชงให้เข้ากันนะครับผม เมนูไมโลเย็นนะครับผม วันนี้มาแจกสูตรนะครับผม จากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วได้เลยครับ แล้วเราก็เทโอวัลตินไมโลลงไปได้เลยครับผม ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับผม ตามด้วยนมสดนะครับผม โรยข้างบนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมนูไมโลเย็นรสชาติหวานมันนะครับผม